เปิดแล้ว TMX 2024 รวมซัพพลายเชน ธุรกิจการจัดแสดงสินค้าทุกสาขา Business Matching ตลอด 2 วัน คาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 400 ล้านบาท เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย Thailand MICE Exchange 2024 ภายใต้โครงการ Thailand Business Exchange งานแสดงผลิตภัณฑ์ บริการและนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมการแสดงสินค้า อีเวนต์ และการประชุม แบบครบจบในงานเดียว เปิดเวทีพบปะแบบ B2B หวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านการจัดแสดงสินค้าและประชุมองค์กร ค่า 2 วัน สร้างมูลค่าการซื้อขายไม่น้อยกว่า 400 ล้านบาท ระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคม 2567 ณ พิลัชฮอลล์ 1-3 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค
ครับก็งานนี้จัดขึ้น 2 วันนะครับผม 17-18 นะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยกว่า 2,000 คนนะครับน่าจะสร้างรายได้กว่า 400 ล้านบาทนะครับแต่ว่าผมว่าที่สำคัญเป็นการไฮไลท์ศักยภาพของผู้ประกอบการในประเทศนะครับในด้านไมซ์การจัดนิทรรศการต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีความเข้มแข็งมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือพยายามจะยกระดับประเทศไทยให้เป็นที่หนึ่งในอาเซียนให้ได้ในด้านการจัดงานสัมมนาระดับนานาชาตินะครับผมก็
สำหรับเป้าหมายในส่วนของภาครัฐอะค่ะในการที่จะผลักดันธุรกิจไมซ์ให้เป็นฮับของเอเชียเนี่ยค่ะอยากให้พูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับก็เราก็ทำทุกวิถีทางครับตั้งแต่หนึ่งเราปลดล็อกด้านวีซ่าให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเดินทางเข้ามาได้สะดวกขึ้นนะครับเพิ่มจำนวนเข้ามาเพิ่มการใช้จ่ายต่อครั้งนะครับผมแล้วที่สำคัญเราก็ทำงานร่วมกับ TCEB แล้วก็ภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดนะครับในการเนี่ยดึงงานใหญ่ๆเข้ามา แล้วก็ในปีหน้าท่านนายกก็ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตใหญ่ๆ มีอีเวนต์ organize ใหญ่ๆที่เราจะพยายามจะเอาเข้ามาในประเทศเราจะดึง festival ขนาดใหญ่ของโลกเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
โอเคค่ะถามส่วนของคุณจิตรค่ะในส่วนของ TCEB ค่ะที่เป็นความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ครับงานนี้เป็นงานแรกที่ผมว่าเป็น PPP แบบแท้จริงจริง ๆ ก็คือว่าเรามีภาคเอกชนนะครับ โดยสมาคม TEA เนี่ย support ในเรื่องของพื้นที่จัดงานโดยไบเทคเนี่ยให้พื้นที่ฟรีนะฮะซึ่งถือว่านี่เป็นการจัดที่แบบร่วมโดยเอกชนลงขันด้วยอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนผมคิดว่าเป็นความภูมิใจของพวกเราในอุตสาหกรรมไมซ์ด้วย เพราะว่าผู้ประกอบการที่มาเนี่ยเรารู้จักกันหมดก็จริง แต่มันเป็นการ ที่เรามาโชว์ของนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เรามีแล้วเราก็ มี stakeholder มากมายเข้ามาด้วย อย่างเช่นกลุ่มนวัตกรรมสตาร์ทอัพซึ่งเป็นรุ่นใหม่ เพราะว่างานนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะรุ่นเราแล้ว เป็นเรื่องของ Gen Z ที่เราดูว่าอนาคตเนี่ยเทรนด์นะฮะในเรื่องของ MICE Foresight เราก็จะมีสัมมนาด้วยเนี่ยมี speaker มามากกว่า 50 session ด้วยกันเนี่ยในการที่จะอัปเดตนะครับแล้วก็ดูถึงอนาคตของ MICE เพราะฉะนั้นผมคิดว่างานนี้คือนวัตกรรมแห่งการจัดงานที่แท้จริงครับ
ค่ะและสำหรับ exhibitor ที่มา แสดงเนี่ยค่ะจะมีจำนวนเท่าไหร่ยังไง
Exhibitor มีทั้งหมดตอนนี้100นะครับ100กว่า Exhibitor นะครับที่เข้ามาก็มีทั้งในส่วนของ บริษัทการจัดงานนะครับ venue ทั้งหมดมากันหมดนะครับศูนย์ต่างๆ ในการจัดงานจัด Exhibition จัดการประชุม มีโรงแรมมีกลุ่มพัฒนาสตาร์ทอัพแล้วก็ยังรวมไปถึงมีโรงละครนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางในเรื่องของไมซ์หรือการจัดงานมากันหมดครบ
ถามในส่วนคุณปณิธาบ้างค่ะการจัดงานในครั้งนี้คอนเซ็ปต์ เป็นต้นแบบของความยั่งยืน sustainability อะค่ะอยากให้พูดถึงตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ค่ะคอนเซปต์ของเราก็อยากจะ drive ประเทศไทยให้เป็น MICE destination ที่ใช้เรื่องของ innovation กับ sustainability นะคะ เราก็มี vision ที่จะผลักดันเรื่อง regenerative exhibition ก็จะมี showcase ว่าทางด้านผู้จัดงานสามารถ showcase ยังไงได้เพื่อให้เป็นการรักโลกนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็น inspiration สำหรับรุ่นต่อ ๆ ไปในการทำธุรกิจทางด้าน exhibition ค่ะ
สำหรับไฮไลท์ในการจัดงานในครั้งนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างคะที่น่าสนใจเนี่ย
ไฮไลท์นะคะก็ถือว่าเป็นการตกแต่งบูธแบบสวยงามและแบบเทรนด์ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยจัดหรือเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบการไม่ว่าจะเป็น Exhibitor อยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมงานเพื่อจะอัปเกรดวิธีการ showcase งาน แล้วก็มีการใช้ innovation หรือ Tech Companies อะไรที่จะมาทำให้ ROI ของการออกงานดีขึ้นนะคะ แล้วก็มี Conference Track มีกูรูหลาย ๆ ด้านมาพูดคุยให้กับวงการทั้งในธุรกิจ Exhibition เองกับนอกวงการค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากเชิญชวนนะคะให้ผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยค่ะก็คือมาร่วมในงานนี้ค่ะ
ค่ะงานเรามี 2 วันนะคะ ก็อยากจะให้รีบลงทะเบียนแล้วรีบมาแล้วก็อยู่กับเราทั้งวันทั้งคืนค่ะ